ฝั่งนี้นะครับก็จะเบียดเสาประมาณนี้นะเล่นเอาเสียวเลยนะครับโอ้โหแบบ เบียดประมาณนึงเลยนะครับ แต่ว่าด้านหลังนะครับสามารถเปิดประตูได้นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเวิ้งนะครับเราก็สามารถเปิดประตูขึ้นลงได้สะดวกสบายหน่อยนะครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเบียดหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเสียวๆหน่อยนะ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยเข้าซองนะครับบนลานจอดรถที่เป็นซองแคบๆนะ ด้านฝั่งซ้ายมีเสาปูนด้วยนะฝั่งขวาก็มีรถจอดนะครับเราจะมีวิธีการกะระยะยังไงเราจะมีวิธีการสังเกตยังไงเราจะดูยังไงนะครับนะครับเพื่อนๆอยากดูแล้วใช่ไหมครับผมนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดปุ่ม Subscribe นะครับพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เราจะเข้าซองนี้นะครับเราจะเข้าซองนี้นะครับเราขับเข้ามาครับมันเป็นซองแคบๆนะครับเราต้องเข้าใจนะครับเราชิดฝั่งขวาให้ได้เยอะที่สุดนะครับเบียดฝั่งขวาได้ยิ่งดีนะครับเมื่อเบียดมาปุ๊บนะครับเบียดมาปั๊บนะครับเบียดมาปุ๊บนะครับ เราก็ดูนะครับ ให้ตัวเรานะครับตรงกับคันสีฟ้านะเพราะว่าเราจะเข้าซองนี้นะเราจะเข้าซองนี้นะครับเราให้เราตรงกับคันสีฟ้าครับนะครับพอเราตรงกับคันสีฟ้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับนะครับพอตรงปุ๊บนะครับเราหมุนพวงมาลัยซ้ายออกให้หมดเลยครับนะครับหมุนพวงมาลัยซ้ายนะครับขับตรงไปครับนะครับขับตรงไปครับ เบี่ยงออกไปครับพอเบี่ยงไปปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับดูว่าเราเห็นป้ายทะเบียนรถคันหรือยังนะครับพี่ตั้มเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับพอเราเห็นแล้วปุ๊บเราก็คืนล้อตรงครับพอคืนล้อตรงปุ๊บแล้วก็ใส่เกียร์ถอยหลังครับปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ถอยครับถอยนะครับถอยเข้าไปครับถอยครับถอยถอยตรงๆกันนะพวงมาลัยผมตั้งตรงนะถอยตรงๆครับ นี่ทีนี้นะครับเรามาดูว่าช่องว่างนะครับระหว่างตัวถังรถเรากับคันสีฟ้ามีช่องว่างห่างนะครับถ้ามีห่างเราก็หมุนขวาเลยครับหมุนขวาประมาณนึงนะครับไม่ต้องหมุนหมดนะหมุนประมาณนึงนะครับหมุนค่อยๆถอยไปครับนะครับนี่ผมหมุนประมาณนี้นะครับ หมุนประมาณนี้นะครับนี่ครับผมไม่ได้หมุนหมดนะครับผมหมุนประมาณนึงนะ พอหมุนปุ๊บนะครับเราเข้าไปครับนะครับเราเข้าไปครับถอยถอยครับถอยถอยปุ๊บถอยเข้าไปครับนะครับแล้วก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายถ้าเราเห็นเสาพ้นออกมาจาก เราเห็นเสานะครับพ้นนะครับมีช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับเสานะครับแสดงว่าเราพ้นแล้วนะทีนี้พ้นแล้วนะครับเราก็ หมุนพวงมาลัยค้างไว้ครับนะครับหมุนขวาให้หมดเลยนะครับ ค้างไว้นะครับค้างไว้ปุ๊บนะครับ เราก็มาดูนะครับนี่ครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับก็ดูว่าเส้นสีฟ้าของเรานะครับขนานกับเส้นขอบหรือยังนะครับถ้าขนานเราก็คือล้อตรงนะครับเราก็คือล้อตรงครับปุ๊บคือล้อตรงครับคือล้อตรงปุ๊บนะครับแล้วก็ปล่อยไหลมาตรงๆนะครับนี่ครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับก็ดูกล้องมองหลังนะครับว่าเส้นสีฟ้าเราขนานกับด้านข้างหรือยังนะครับเพราะมันมีอยู่เส้นเดียวนะครับทีนี้นะครับเราพอเราถอยตรงๆปุ๊บเราก็ดูดีๆครับดูกระจกมองข้างเราตรงจริงหรือเปล่านะ กล้องไม่ได้หลอกเราใช่ไหมนะเราก็ดูดีๆครับดูกระจกมองข้างปุ๊บนะครับดูฝั่งซ้ายครับ ด้าน ตรงกระจกเรานะครับอยู่ใกล้ปูนมากไปหรือเปล่าไปเบียดปูนไหมถ้าไม่เบียดก็โอเคนะนะครับเราก็ถอยตรงๆมาครับถอยตรงๆมาปั๊บถอยตรงๆมาปั๊บถอยตรงๆครับถอยตรงๆนะครับ เราก็ดูดีๆนะครับนะครับ ด้านท้ายนะครับ เราประมาณนี้นะ เส้นสีฟ้าของเรานะครับ อยู่ตรงกันชนท้ายของเขา ทีนี้ เราก็มาดูกระจกมองข้างนะครับว่ากระจกมองข้างเรานะครับอยู่ในระนาบเดียวกับรถคันด้านข้างไหมถ้าอยู่ในระนาบเดียวกันก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถ้าโอเคปุ๊บเราก็ใส่เกียร์ P ลงไปได้เลยนะ ใส่เกียร์ P ปุ๊บแล้วก็ลงไปทำธุระของเราได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลงไปดูด้านนอกครับว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ นะครับหลังจากที่จอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมีช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรานะครับกับเส้นประมาณหนึ่งนะพอให้เราเปิดประตูได้นะเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูนะครับว่าเปิดได้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเปิดประตูได้พอให้เราลงได้นะครับทีนี้เรามาดูฝั่งขวานะครับถ้าเรานั่งในรถนี่ก็คือฝั่งซ้ายเรานะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเบียดเสาประมาณนี้นะเล่นเอาเสียวเลยนะครับโอ้โหแบบ เบียดประมาณนึงเลยนะครับ แต่ว่าด้านหลังนะครับสามารถเปิดประตูได้นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเวิร์กนะครับเราก็สามารถเปิดประตูขึ้นลงได้สะดวกสบายหน่อยนะครับแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเบียดหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเสียวๆหน่อยนะ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับในการถอยจอดซองแคบๆแบบนี้นะครับ นะครับเมื่อเราออกนะครับ ปุ๊บนะครับเราถ้าเป็นปกติเราจะให้กระจกมองข้างนะครับเลยด้านหน้ารถนะครับแต่นี้เราจอดแบบแนบชิดสนิทเลยนะครับเพราะว่าซองมันแคบนะครับเราต้องให้ตัวเรานะครับนี่คือตัวเรานะครับปุ๊บนะครับพอตัวเรานะครับเลยหน้ารถปุ๊บเราก็หมุนขวาให้หมดเลยครับ หมุนขวาให้หมดเลยครับหมุนขวาให้หมดนะครับหมุนขวาไปครับนะครับช่วงที่หมุนขวานะครับเราก็ดูกระจกมองข้างนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับว่าตัวถังเราเข้าไปใกล้รถเขาไหมนะครับนะครับดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูซินะครับมีช่องว่างระยะห่างนะครับมีช่องว่างระยะห่าง นะครับคงที่นะครับไม่บีบเข้าไปนะคงที่แสดงว่าเราพ้นแน่นอนนะครับนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายถ้าขอบสันกระโปรงเรานะครับถ้าเป็นรถกระบะนะครับเรา สันกระโปรงเรานะครับไม่ขึ้นไปตรงกันชนหน้าเขาแสดงว่าเราพ้นนะถ้าเราต่ำกว่าแสดงว่าเราพ้นนะครับแต่ตรงนี้นะครับเป็นรถกระบะนะครับอยู่ใต้กันชนนะครับอันนี้เป็นรถยกสูงนิดนึงนะครับเราก็นี่ครับ อยู่ประมาณนี้แสดงว่าพ้นครับนะครับเราก็ขับรถตรงไปได้เลยนะพอรถตั้งตรงปุ๊บคือล้อตรงครับ ขับรถตรงไปได้เลยครับครับผม เราจะออกจากซองนะครับโดยที่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นรถเก๋งที่จอดอยู่นะครับเราจะกะยังไงนะครับว่าด้านซ้ายนะครับด้านหน้ารถเราด้านซ้ายจะพ้นรถคันข้างหน้าไหมนะครับ แล้วก็การจอด แล้วก็การออกจากซองนะครับโดยที่เราแนบชิดสนิทกับคันด้านข้างนะเราจะออกยังไงนะ เดินหน้าก่อนครับนะครับใส่เกียร์เดินหน้าปุ๊บนะครับเดินหน้าออกมาครับนะครับเราเดินหน้าตรงๆออกไปก่อนนะครับเดินหน้าตรงๆออกไปก่อนนะครับนะครับเดินหน้าตรงๆนะครับพวงมาลัยผมตั้งตรงนะครับพวงมาลัยผมตั้งตรงปุ๊บเดินหน้าออกไปครับ เนี่ยดูกระจกมองข้างนะครับว่า เรากระจกมองข้างเราเข้าไปใกล้ เสาปูนไหมถ้าไม่ใกล้ก็โอเคนะครับโดยปกตินะครับเราจะให้กระจกมองข้างของเรานะครับเลยหน้ารถเราก็จะหมุนพวงมาลัยใช่ไหมครับทีนี้เราจอดแบบแนบสนิทชิดนะครับแนบเลยนะครับจอดใกล้ๆกันเลยนะครับ เราก็ให้ตัวเรานะครับเลยนะครับเลยก่อนแล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับ เมื่อเราตัวเราปุ๊บตัวเราเลยแล้วใช่ไหมครับเลยแล้วปุ๊บหมุนพวงมาลัยครับ หมุนพวงมาลัยนะครับจังหวะที่หมุนพวงมาลัยนะครับดูกระจกมองข้างนะครับดูกระจกมองข้างนะครับนะครับดูกระจกมองข้างว่าตัวถังรถเรานะครับเข้าไปครูดนะครับเข้าไปครูด เข้าไปใกล้รถที่จอดไหมนะครับถ้าเราดูแล้วว่าไม่จอดไม่เข้าไปครูดแน่นอนครับมีระยะห่างแน่นอนนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเราก็ดูนะครับว่า สันกระจกเรานะครับอยู่ บนอยู่ใต้กระโปรงหน้าเขาไหมนะครับถ้าอยู่ใต้กระโปรงหน้าเขาแสดงว่าเราพ้นนะแต่ถ้า สันกระโปรงเราบังกระโปรงหน้าเขาส่วนนี้แสดงว่าเราไม่พ้นนะครับแต่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับด้านหน้าพ้นแล้วนะครับทีนี้เมื่อพ้นแล้วนะครับเราก็ขับตรงไปครับนะครับ ครับขับรถตรงไปครับนะครับเมื่อรถตั้งตรงปุ๊บเราก็คือล้อตรงครับ คือล้อตรงปุ๊บคือล้อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคือล้อตรงเสร็จแล้วเราก็ขับไปได้เลยนะแบบนี้เลยครับ นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับเราขับเข้ามานะครับเราก็ใช้นะครับสูตรที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับนั่นก็คือช่องที่เราจะจอดอยู่ทางฝั่งขวาใช่ไหมครับเราวิ่งมาปุ๊บนะครับนี่เป็นช่องนะครับแล้วเราก็ทำให้เรานะครับตัวเราตรงกับรถคันด้านข้างที่เลยช่องมา1ช่องนะครับเมื่อตัวเรานะครับตรงกับรถนะครับที่จอดอยู่นะครับเราก็หมุนซ้ายหมดนะครับ นะครับซองอยู่ทางขวามองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับเห็นป้ายทะเบียนรถที่จอดหรือยังครับถ้าเห็นปุ๊บคือล้อตรงครับคือล้อตรงปุ๊บนะครับแล้วก็ถอยมานะครับช่วงที่ถอยมานะครับก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับอันนี้เราถอยตรงๆนะถอยมาตรงๆก่อนนะครับ แล้วก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับถ้ามีช่องว่างเยอะเราก็หมุนพวงมาลัยได้เลยแต่ถ้าช่องว่างระหว่างตัวรถเรากับรถที่จอดอยู่นะครับมันแคบ เราอย่าเพิ่งหมุนพวงมาลัยนะครับถอยมาตรงๆก่อนครับถอยมาตรงๆก่อนนะครับให้ท้ายเรานะครับมาจอดที่ปากซองนะครับเมื่อจอดที่ปากซองเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็หมุนขวาให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราจะเข้าซองขวาเราก็หมุนขวานะครับหมุนขวาให้หมดเลยครับพอหมุนปุ๊บรถถอยเข้ามาปุ๊บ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  เมื่อถอยเข้ามาปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับว่าขนานหรือยังนะครับดูฝั่งซ้ายก่อนว่าท้ายเรานะครับพ้นแท่งปูนหรือยังนะครับถ้าพ้นแท่งปูนแล้วนะครับ เรียบร้อยแสดงว่าเราเข้าได้แล้วนะครับเมื่อเราเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดูว่าเราขนานนะครับรถเราด้านข้างนะครับขนาน กับเส้นที่เขาตีไว้หรือยังนะครับ ฝั่งขวาขนานกับเส้นหรือว่าขนานกับรถที่จอดไว้หรือยังนะครับ เมื่อเรานะครับจัดทรงเรียบร้อยแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขนานเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็คือล้อตรงแล้วก็ถอยมาตรงๆครับนะครับ ถอยมาตรงๆเสร็จแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับก็ดูว่าด้านหลังเราเข้าไปใกล้คันข้างหลังไหม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีปุ๊บก็ใช้กระจกมองข้างนะครับ ฝั่งขวาเรานะครับให้กระจกของเรานะครับอยู่ในระนาบเดียวกันกับรถที่จอดอยู่ด้านข้างนะครับอยู่หน้าอยู่ใกล้ๆเคียงกันครับเหลื่อมล้ำนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องตรงเป๊ะนะครับเอาพอคร่าวๆประมาณหนึ่งก็ได้นะครับนะครับเมื่อเรานะครับเข้ามาจอดเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ลงไปทำธุระของเราได้เลยนะทีนี้เมื่อเราจะออกนะครับ ด้านข้างมันแคบนะครับ เราจะออกปุ๊บเราจะเลี้ยวขวาใช่ไหมครับด้านข้างมันแคบนะครับนะครับดังนั้น วิธีการออกจากซองนะครับเราก็ต้องให้ตัวเราเป็นหลักนะครับตัวเรานะครับ เราขับรถตรงออกไปก่อนนะครับขับรถตรงออกไปปุ๊บนะครับให้ตัวเรานะครับพ้นด้านหน้าของรถที่จอดอยู่ด้านข้างนะครับเมื่อพ้นไปแล้วปุ๊บเราก็หมุนขวาให้หมดเลยครับพอหมุนขวาปุ๊บไปนะครับด้านหน้านะครับ เราอาจจะ เข้าไปใกล้รถที่เขาจอดอยู่ด้านหน้านะครับทางฝั่งด้านหน้าทางฝั่งซ้ายมือนะครับเราก็ดูว่าสันกระโปรงเรานะครับยังอยู่ใต้ กระโปรงนะครับกระโปรงรถเขานะครับที่เป็นรถเก๋งนะครับถ้าเป็นรถเก๋งนะครับเราดูว่าสันกระโปรงเรานะครับ อยู่ใต้กระโปรงหน้าเขาหรือเปล่า นะครับถ้าอยู่ใต้แสดงว่าเราพ้นนะครับแต่ถ้า กระโปรงเราปุ๊บบังกระโปรงหน้ารถเขามิดเลยนะครับมองไม่เห็นกระโปรงหน้ารถเขานะครับบังกระโปรงหน้ารถไม่ว่าจะบังมากน้อยแค่ไหนถ้ากระโปรงเราสันกระโปรงเราเนี่ยบังกระโปรงหน้ารถเขานะครับ เราก็หยุดนะครับแล้วก็ถอยแล้วก็ค่อยเดินหน้าใหม่นะครับแต่ถ้าเราดูแล้วนะว่าสันกระโปรงเราเตี้ยกว่านะครับน้อยกว่าต่ำกว่านะครับกระโปรงรถที่เขาจอดอยู่แสดงว่าด้านหน้าเราพ้นแล้วก็หักขวาต่อนะครับแล้วก็ออกไปได้เลยนะอันนี้ก็คือทริคในการออกจากซองนะครับผมนะครับถ้าเพื่อนๆงงสงสัยอะไรยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเราเข้ามาตอบให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยเข้าซองแคบๆนะครับนะครับซึ่งฝั่งซ้ายก็เป็นเสาปูนนะครับอยู่ด้านหน้าเลยนะครับด้านขวาก็มีรถจอดอยู่นะครับก็จะเป็นซองแคบๆตามห้างนะครับตามลานจอดรถต่างๆนะครับวิธีการจอดนะครับเราก็จะแก้สถานการณ์เฉพาะหน้านะครับด้วยการมองกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับ ซองจอดอยู่ฝั่งขวา เราก็ต้องมองกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับในการกะระยะในการดูนะครับ ดูทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ในการกะระยะนะครับก็ไว้เป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆในการถอยจอดเข้าซองนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ